พิธีมงคลจักรวาลกฐิน66รุ่นที่ราคายังไม่แรงสามารถเก็บได้นะครับสำหรับคนที่งบน้อย ด้านหน้านะครับเป็นองค์หลวงปู่นั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับต่อโค้ด run number ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็จะเขียนหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ต่อโค้ด นะครับ ชัดเจน ด้านหลังเป็นยันนมะพะทะนะครับแล้วด้านขวาเป็นนะโมพุทธายะนะครับ ก็จะมี เจดีย์พระธาตุหมื่นหินนะครับ ที่อยู่จังหวัด กาฬสินธุ์นะครับ อำเภอเขาวง เป็นที่ระลึกนะครับเหรียญมหากฐินนะครับปีพ.ศ. 2566 นะครับ พิธีจัดขึ้นในวันที่ พิธีจัดขึ้น แรม9ค่ำ เดือน10นะครับคือพิธีมงคลจักรวาลนะครับเป็นพิธีใหญ่มากๆนะครับเดี๋ยวผมขึ้น รูปพิธีให้นะครับ ก็เป็น อีกหนึ่งเหรียญนะครับที่วาระดีพิธีดีนะครับ ราคายังไม่แรงนะครับ คนงบน้อยสามารถเก็บบูชานะครับเป็นสิริมงคลได้นะครับ จัดสร้างทั้งหมด11รายการนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปรายการให้นะครับ แล้วก็รูปตัวอย่าง แต่ละเหรียญให้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับเหรียญไหน ติดต่อผมมาได้ที่ Line @icewarin666 นะครับ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หลักพัน ขึ้นไปนะครับ เริ่มต้นเนื้อทองแดงนะครับไม่เกิน 2,000 บาท สนใจรายการไหนติดต่อมาได้ครับ เป็นเหรียญที่พิธีดีนะครับแล้วก็ราคายังไม่แรงนะครับ ไม่เกิน 2,000 บาทซื้อได้นะครับสำหรับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ ท่านใดนะครับสนใจอย่าลืมนะครับ ทัก LINE แอดผมมาได้นะครับที่ @icewarin666 นะครับ สุดท้ายนี้ครับฝากกดติดตาม YouTube นะครับแล้วก็ TikTok นะครับผมไลฟ์สดทางช่องทาง TikTok นะครับไลฟ์สดแบ่งปันพระเครื่องนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากเข้าไปดูสดๆนะครับไปรับชมสดๆแล้วก็เช่ากันสดๆนะครับ ก็จะมีทั้งแบ่งปันประมูลนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ